ตอนแรกก็นึกว่า เสียงจะไปที่ คนเก่าอย่างเดียว แต่เสียงกลับเป็นสะท้อนว่าก็เป็นไปได้หมดในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะฮะ นะครับก็ฟังแล้วมีหลายเสียงนะฮะหลายเสียงที่สะท้อนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เป็นสุดเขตของขอนแก่นหรือเปล่า เพราะว่าหลายคนก็ยังแจ้งว่าไม่ค่อยได้เห็นท่านลงพื้นที่อะไรเลย เลยไม่เกิดความคุ้นเคย แต่ก็เลยถามในเรื่องของเงินหมื่น เงินหมื่นนะครับ เงินหมื่นบาท เงินที่จะแจกกันทยอยออกมาตั้งแต่วันที่25น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับ เงินหมื่นที่เขาจะแจกนี่น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหมครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีผลกระทบไหมฮะ พี่ครับจะมีการเลือกตั้งอบจเร็วๆนี้ คิดว่าอบจมีบทบาทกับบ้านเราไหมฮะ อบจ คุ้นไหม ไม่ค่อยคุ้นอบจเท่าไหร่เนาะพอดีจะมีการเลือกตั้งใหม่ <laughs> เลย